สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะ พาท่านผู้ชมมาแยกหน่อ ครีบปลาวาฬใบด่างของเรานะคะครีบปลาวาฬใบด่างนี่ก็เป็นอะไรที่มีความสวยงามมากๆ และที่สำคัญก็คือความด่างและใบใหญ่ของเขา ก็จะทำให้มีเสน่ห์ตรงนี้ที่น่า ปลูกและก็น่าขยายพันธุ์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการขยายพันธุ์กันนะคะ ว่าการขยายพันธุ์ ครีบปลาวาฬใบด่างขยายแบบไหนไม่ให้เน่าและโตไวค่ะ ก่อนอื่นอุปกรณ์ในการขยายพันธุ์ของเราก็ เป็น ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้1 คืน สำหรับวันนี้ Tangmo ก็จะใช้สิ่งนี้สิ่งเดียวนะคะ ในการขยายหน่อ เพื่อเร่งรากให้เจริญเติบโตได้เร็วค่ะ ขุยมะพร้าวนี่ก็ลดอัตราการเน่า แล้วก็เป็นวัสดุที่หาง่าย น้ำหนักเบา เหมาะกับการส่งทางไปรษณีย์นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะคะ ก็คือเราก็จะดูก้านที่เจริญเติบโตจากต้นแม่ วิธีการดูก็คือเราก็จะคุ้ยๆบริเวณกกนะคะ ว่าหน่อเขามาจากส่วนไหน และเราก็จะตัดแบ่งส่วนนั้นออกไปค่ะ คุ้ยๆจนเจอข้อต่อนะคะ ข้อที่แยกออกจากต้นแม่ อย่างต้นนี้ก็คือเป็นต้นแม่นะคะ วิธีการดูง่ายๆว่าไหนต้นแม่ต้นลูกก็คือ สีของเขาสีของใบนะคะ จะมีความซีดพอใบเขาเริ่มแก่ ส่วนหน่อที่เกิดใหม่ใบของเขาก็จะอมเหลืองเขียว มีความสดใสนะคะ พร้อมที่จะเจริญเติบโตและการขยายพันธุ์ค่ะ เมื่อเราหาต้น รอยเชื่อมต่อได้เราก็จะใช้มีดนะคะ ตัดบริเวณ กกออก เฉือนออกมาเลยนะคะ นี่เราก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อเราตัดออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการใช้ปูนแดง ในการป้าย นี่นะคะ ป้ายบริเวณแผลที่เราปาด ป้ายตรงนี้อย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้องป้ายต้นบริเวณกกที่เราป้ายด้วย ก็คือด้านล่าง เป็นการป้องกันแผลจากต้นแม่นะคะ เพื่อทำให้ต้นแม่ของเขาไม่กระทบกระเทือนมาก แล้วก็สามารถมีหน่อต่อไปได้อีก นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็กลบดินแบบเดิมไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตใหม่ เสร็จแล้วเราก็นำมาปลูกค่ะ รากเก่าที่ติดมานะคะ เราก็ตกแต่งนิดนึง บางรากยังดีอยู่เราก็เอาไว้นะคะ แล้วก็ตัดออกเป็นบางส่วน หลังจากนั้นเราก็ใช้นี่เลยค่ะ แรกๆเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ก็คือปลูกให้เขาเจริญเติบโตให้มีรากก่อน หลังจากนั้นเราค่อยบำรุง หรือเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ได้ค่ะ วิธีการปลูกขั้นตอนนี้ก็คือกดให้แน่นนะคะ ขุยมะพร้าว เพื่อทำให้ลำต้นตรงและก็ที่สำคัญก็คือ มีความชื้นในขุยมะพร้าวก็จะทำให้รากของเขาเกิดได้เร็วได้ไว อัดแน่นแบบนี้เลยนะคะ มะพร้าวนี่ก็คือตอนปลูกเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพราะว่ามีความชื้นในขุยมะพร้าวอยู่แล้ว เราก็ใช้ความชื้นนี้ให้เป็นประโยชน์ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การขยายพันธุ์ครีบปลาวาฬง่ายๆ แล้วก็เป็นไวไม่เน่าด้วย ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมค่ะ